ค่ำคืนวันอังคารที่ 9 กันยายน เวลา 5 ทุ่มตรงตามเวลาไทย แฟนบอลเตรียมจับตาศึกชี้ทางฟุตบอลโลกโซนแอฟริกากลุ่ม B ดีอาร์คองโก เปิด StadeDesMartyrs กรุงกินชาซา รับการมาเยือนของเซเนกัล ยินดีต้อนรับสู่ลูกหนังรายวัน ถ้าชอบแนววิเคราะห์เข้มข้นแบบสายภาคเกม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้พวกเราได้เลยครับ ภาพรวมของเกมนี้คือการวัดกันของจ่าฝูงกับรองจ่าฝูงที่มีแค่1แต้มคั่นกลางดีอาร์คองโกจุดไฟความมั่นใจด้วยการบุกถล่มเซาท์ซูดาน 4-1 ส่วนเซเนกัลก็ยังคงมาตรฐานแนวรับแกร่ง เอาชนะซูดาน 2-0 เกมนี้จึงมีเดิมพันสูงทั้งเรื่องโมเมนตัมและตั๋วไปฟุตบอลโลกโดยอัตโนมัติของแชมป์กลุ่ม สถิติที่น่าสนใจ เซเนกัลยังไม่แพ้ในรอบคัดเลือกชุดนี้ และเสียประตูเพียงลูกเดียวตลอด 7 นัด ส่วนดีอาร์คองโกผลิตสกอร์ต่อเนื่อง และชนะแบบมั่นใจในเกมล่าสุด Head to Head ช่วงยาวฝ่ายเจ้าถิ่นยังไม่เคยชนะเซเนกัลเลยตั้งแต่ปลายทศวรรษ 60 แต่การเจอกันครั้งนี้เตะในกินชาซาท่ามกลางบรรยากาศเจ้าถิ่นอัดแน่น ซึ่งอาจเป็นตัวแปรสำคัญ สภาพทีมล่าสุดดีอาร์คองโกได้อานิสงส์จากการเสริมแผงหลังด้วย AaronWanBissaka ที่เพิ่งประเดิมทีมชาติและทำผลงานแน่นอน แนวรุก CedricBakambu ยิง 2 เม็ดในเกมก่อน พร้อมด้วย YoaneWissa และนาธาเนลมรูกูที่มีส่วนกับสกอร์ทั้งยิงทั้งจ่าย ด้านแข็งที่ไม่พร้อมมีชื่อของอาตูมาซูอากูแบ็กซ้ายที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มนี้ ส่วนเซเนกัลมีประเด็นสำคัญคือมุตซานีอาคาเต้เซนเตอร์ฮาฟเจ็บเข่าหมดสิทธิ์เกมนี้ทำให้ตัวเลือกคู่ KalidouKoulibaly มีโอกาสเป็นอับดุลลาเยเซกหรือดาวรุ่งที่ถูกเรียกเสริมในแคมป์แนวรุกยังครบเครื่อง SadioMane พร้อมบัญชาเกมร่วมกับ PapeMatarSarr ที่ฟอร์มจัดจ้านนัดก่อน คาดการณ์ 11 ตัวจริงดีอาร์คองโกในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูดิมิตรีแบโต แผงหลังจากขวาไปซ้าย AaronWanBissaka ชานเชล เอมเบมบา ชองชาลส์ บาตูบินซิกา และโจริสกาเยมเบ้ กลาง 3 เอโดกาเยมเบ้ คุมจังหวะคู่กับซามูเอล เมาตูซามี และโนอาซาดิกี แนวรุก YoaneWissa ลากจากซ้าย CedricBakambu ยืนหน้าเป้า นาธาเนลบรูกูทางขวา เซเนกัลในระบบ 4-3-3 นายด่านเอดูอัมเมนดี้กองหลังเกรแปงเดียยาตา อับดุลลาเยเซก KalidouKoulibaly เอลฮาจีมาลิกดิยุฟ กลาง 3 อิดริซากานาเก PapeMatarSarr และฮาบิบดิยารา แนวรุก SadioMane ทางซ้ายบุไลดีอายืนหอกกลาง และอิลิแมงเอ็นดียายทางขวา รูปเกมที่น่าจะเกิดขึ้น เจ้าถิ่นของ SebastienDesabre จะเปิดความเร็วจากริมเส้น ใช้การสลับตำแหน่งของวิซ่ากับรูกู เพื่อดึงตัวประกบ ขณะที่บากัมบูจะคอยฉีกออกไปเล่นระหว่างไลน์กับฟูลแบ็กของเซเนกัลเพื่อเปิดช่องให้มิดฟิลด์วิ่งสอด เกมรับเน้นบีบพื้นที่แดน 2 ด้วยเมาตูซามีและซาดิกี้เพื่อชะลอ transition คู่แข่ง เซเนกัลของ PapeThiaw จะคุม tempo ด้วย 3 มิดฟิลด์ให้ PapeMatarSarr รับบทเชื่อมไลน์กับเกมรุก เดียยาต้าเติมจากฝั่งขวา มาเน่ตัดเข้าในเล่นระหว่างช่องเซนเตอร์กับฟูลแบ็กและใช้ลูกตั้งเตะที่คูลีบาลีมีทีเด็ดเป็นไพ่ตาย จังหวะดวลตัวต่อตัวที่ต้องจับตามอง AaronWanBissaka ปะทะ SadioMane ทางฝั่งซ้ายของเซเนกัล บากัมบูเผชิญหน้ากับคูลิบาลีในกรอบเขตโทษ และสมรภูมิแดนกลางระหว่าง PapeMatarSarr กับเอโดกาเยมเบ้ ใครคุมจังหวะได้มากกว่าจะถือกุญแจผลลัพธ์ของค่ำคืนนี้ มุมมองผลการแข่งขัน ด้วยฟอร์มเหย้าที่มั่นใจของดีอาร์คองโก บวกสภาพแนวรับเซเนกัลที่มีการสลับตัวในตำแหน่งสำคัญ เชื่อว่าดีอาร์คองโกจะบี้เอาชนะได้แบบเฉือนหวิว คาดการณ์สกอร์ดีอาร์คองโกจะชนะด้วยสกอร์ 2-1 ถ้าชอบการพรีวิวสไตล์มือประชีพแบบนี้ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์มุมมองของคุณใต้คลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานลูกหนังรายวันด้วยนะครับ